สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้แอดวานมีตอนที่ 14 ของเรื่องตำนานเจียหนานมาฝากค่ะ ก็ที่ศาลาว่าการเมืองปิ่งโจวนะคะ ตอนนี้ก็ใต้เท้าหูอี้เหนียงกำลังคาดคั้น ขอให้ใต้เท้าหลี่เนี่ยรับเป็นผู้จัดงานวันถือกำเนิดเจ้าผืนดิน โดยยกย่องเขาที่อดีตเคยปล้นคนรวยมาช่วยคนจนนะคะ มีความกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยค่ะ จนกระทั่งใต้เท้าหลี่ได้รับนิรโทษกรรมเป็นขุนนางที่ยิ่งใหญ่ถึงป่านนี้ เมื่อใต้เท้าหลี่กลับมาที่จวน ก็นำปัญหานี้มาปรึกษาฮูหยินแล้วก็ทุกคน เพราะการจัดงานต้องใช้นะคะ ทรัพย์สินมิใช่น้อย เกาเมียวหลงค่ะก็บอกทุกคนว่าการจัดงานมงคลครั้งก่อนเนี่ยใช้เงินไปเป็นจำนวนมาก ตอนนี้เงินในบัญชีของตระกูลก็แทบจะติดลบฮูหยินเหอจึงแนะนำนะคะ เสนอให้ใช้สินเดิมของเป่าหนิงเพื่อจัดงาน แม้เป่าหนิงจะไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ แล้วก็เต็มใจที่จะให้ใช้ แต่ใต้เท้าหลี่แล้วก็หลี่เซียนต่างก็ไม่ยอม เพราะถือว่าเป็นการเสียเกียรติอย่างยิ่ง หากใครรู้เข้ารังแต่จะสร้างความอับอายให้กับตระกูลหลี่เท่านั้น ฮูหยินเหอจึงพูดออกไปว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้คงได้ขายสมบัติตระกูลหลี่กันบ้างแล้วล่ะ ใต้เท้าหลี่โทษว่าความผิดนี้เป็นเพราะหลี่เซียนนั้นแหละที่สมคบคิดกับหูอีเหนียงเรื่องนิรโทษกรรม ทำให้หูอีเหนียงนำมาใช้เป็นข้อต่อรองกับเขาได้ในตอนนี้ เป่าหนิงก็ถามว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรใต้เท้าหลี่จึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีนั้นมีทหารของหยงชิ่งมาบุกรุกแม้หูอี้เหนียงจะเพิ่มกำลังพลไปเท่าไหร่ก็ไม่อาจฝ่าวงล้อมออกมาได้ หลี่เซียนก็จึงแอบตกลงทำข้อแลกเปลี่ยนกับใต้เท้าหูลับหลังเขา โดยแซงว่าหลี่เซียนถูกจับเป็นตัวประกัน ข้าต้องส่งกองทัพเพื่อไปอารักขา เขาจำเป็นต้องประกาศกฎนิรโทษกรรมต่อราชสำนัก หลี่เซียนทำหน้าทะเล้นใส่บิดาของตนแล้วบอกว่าเรื่องมันก็ผ่านมาแล้วท่านพ่ออย่าได้ลื้อฟื้นอีกเลยเป่าหนิงนางก็รู้ตัวว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เงินในบัญชีของตระกูลหลี่ติดลบเช่นนี้ จึงเสนอวิธีที่จะสามารถจัดงานได้โดยไม่ต้องใช้เงิน นางบอกว่าท่านพ่อท่านก็อยู่ที่ปิ่งโจมาหลายปี ต้องรู้จักปิ่งโจเป็นอย่างดี ในแต่ละเมืองใหญ่ เมืองรอง และแต่ละเขตต้องมีเศรษฐีใหญ่ที่ยินดีจะจ่ายเงินเพื่อสร้างความดีความชอบ ท่านพ่อท่านทำแบบนี้สิ ท่านนำรายชื่อของเหล่าพ่อค้าตามความเป็นจริงของปิ่งโจมาให้ข้าสักฉบับหนึ่ง ข้าจะช่วยท่านแก้ไขเองใต้เท้าหลี่พอได้ยินดังนั้นก็ยิ้มออก บอกเป่าหนิงว่าสามารถลองดูได้ คืนนั้นเป่าหนิงนั่งดูรายชื่อของพ่อค้าทั้งหมดเพื่อดูว่าจะสามารถคัดเลือกใครได้บ้างที่จะยินดีออกเงินจัดงานการกุศลเช่นนี้ เป่าหนิงนางถามหลี่เชี่ยว่าหูอี้เหนียงผู้นี้มีแผนการมากมาย แต่ที่จริงก็เป็นขุนนางดีที่ทำเพื่อราษฎรที่ท่านพ่อตารับงานนี้ไว้ก็เพียงเพื่อชื่อเสียงที่ดี เช่นนั้นคนหนึ่งทำเพื่อชื่อเสียง อีกคนทำเพื่อคุณธรรม ที่ยากคือใครจะเป็นคนออกเงินนี่สิ ในวงการค้าของปิ่งโจ ผู้ที่ทำเพื่อชื่อเสียงและคุณธรรมมีมากมายนัก ขอแค่ยื่นโอกาสที่เหมาะสมกับพวกเขา ข้าเชื่อว่าเรื่องนี้จะจัดการได้ไม่ยากแน่ หลี่เซียนเขาจึงเอ่ยว่า ฉะนั้นเจ้าจึงจะเลือกคนออกเงินจากสมุดรายชื่อพ่อค้านี้ ว่าแล้วก็หอมแก้มเป่าหนิงไปหนึ่งที แล้วบอกว่าเจ้านี่ฉลาดจริงๆ เป่าหนิงนางหยิบพู่กันออกมา วงชื่อของต่งซานหูเอาไว้ เพราะคิดว่าคุณหนูตระกูลต่งผู้นี้น่าจะเป็นคนที่สามารถออกเงินเพื่องานนี้ได้ วันต่อมาหลี่เซียนก็จัดแจงให้คุณหนูต่งซานหูมาพบกับเป่าหนิงที่จวน นางนำผลไม้ต่างๆมาให้มากมาย เป่าหนิงเห็นดังนั้นจึงถามว่าผลไม้พวกนี้ช่วงนี้น่าจะเป็นของหายาก ซานหูจึงบอกว่าเพิ่งอุ่นอุณหภูมิเหมาะสม เอื้อต่อการเจริญเติบโตของผักและผลไม้ ปีนี้เก็บเกี่ยวได้ไม่เลว จึงส่งบางส่วนไปตามแต่ละบ้านเป่าหนิงถามว่าผักผลไม้พวกนี้เก็บรักษาง่ายหรือไม่ นางอยากจะส่งเข้าวังหลวงสักหน่อย ซานหูบอกว่าระยะเวลานานขึ้นจะกระทบกระเทือนต่อรสสัมผัสอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป่าหนิงจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ทำธุรกิจนี้เสียสิ ถึงตอนนั้นก็ไปตั้งร้านในเมืองหลวง ไม่แน่ถ้าการค้าเจริญรุ่งเรืองในวังก็จะได้กินของเหล่านี้ด้วย สารหูยิ้มอย่างถูกใจ ชมเป่าหนิงว่าจิ้นจู่ฉลาดปาดเปรื่อง เมื่อก่อนข้าก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน เสียดายที่ข้ารู้จักคนในวังน้อยเกินไป วันนี้หากไม่ได้การแนะนำจากท่านหลี่เซียน เกรงว่าแม้ใบหน้าของจิ้นจู่ข้าก็คงไม่ได้พบแล้ว เป่าหนิงบอกนางว่า ถ้าเช่นนั้นข้าก็สามารถช่วยเจ้าได้นะ สารหูรีบกล่าวขอบคุณเป่าหนิงที่จะช่วยในการค้าของนาง เมื่อซานหูกลับไปแล้ว หลี่เซียนจึงเล่าให้เป่าหนิงฟังถึงประวัติของซานหูว่านางเชี่ยวชาญในการค้ามาตั้งแต่เด็ก เป่าหนิงชื่นชมนางที่เป็นผู้หญิง แต่สามารถทำการค้าได้ปราดเปรื่องเช่นนี้ วันต่อมาเป่าหนิงก็ไปเยี่ยมซานหูที่ร้านขายโคนของนาง ซานหูรีบออกมาต้อนรับอย่างยินดี เป่าหนิงสังเกตเห็นว่าในร้านมีแต่สตรีทั้งนั้นที่ทำงานให้ จึงถามเหตุผล ซานหูบอกว่าสตรีในร้านบางก็เร่ร่อน แต่น้อย บางสูญเสียที่หลบภัยเพราะสงคราม จะคาดหวังจะหาบ้านและสามีดีๆ ไม่ได้กระมัง ไม่สู้ให้หนทางเลี้ยงชีพกับพวกนาง ให้พวกนางได้เลี้ยงดูตัวเองได้เป่าหนิงมองซานหูอย่างยกย่อง บอกว่ามีคนพูดว่าคนทำการค้าไร้คุณธรรม แต่ข้าว่าคุณหนูต่งทั้งฉลาดในการค้าและมีคุณธรรมอย่างน่ายกย่อง และยังบอกอีกว่าต่อไปนางจะสั่งของจากร้านตระกูลต่งเพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนสตรีเหล่านี้ทางอ้อมด้วยซานหูรีบขอบคุณนาง แล้วบอกว่าต่อไปนี้ถ้าตระกูลหลี่มีอะไรที่จะให้ช่วยข้าต่งซานหูจะไม่บ่ายเบี่ยงแน่นอน เป่าหนิงนางจึงพูดขึ้นว่าที่จริงมาวันนี้ นางก็มีสิ่งที่จะให้ซานหูช่วยจริงๆด้วยแหละ เป่าหนิงนางจึงบอกเรื่องการจัดงานวันถือกำเนิดเจ้าแห่งแผ่นดิน แก่ซานหู หลังจากนั้นเมื่อนางกลับมาที่จวนตระกูลหลี่ เป่าหนิงก็รีบแจ้งใต้เท้าหลี่ให้ทราบว่าทางต่งซานหูยินดีจะออกเงินเพื่อช่วยจัดงานนี้ให้ใต้เท้าหลี่ถูกใจเป็นอย่างยิ่ง ชมว่าเป่าหนิงช่างฉลาดปราดเปรื่องที่สามารถแก้ปัญหาเร่งด่วนของจวนเราได้ทำให้เกาเหมียวหลงรู้สึกน้อยหน้า จึงรีบพูดค้านว่าท่านลุงข้าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ตระกูลต่งร่ำรวยจากการค้าแม้นางจะเป็นสตรี แต่วิธีทำการค้ากับฉลาดและคล่องแคล่วกว่าบุรุษ หากหาประโยชน์จากนางข้าว่าไม่ใช่เรื่องง่ายจินจู่ข้าขอเตือนท่านนะ อย่างไรก็ต้องระวังหน่อย อย่าเอาชื่อเสียงของตระกูลหลี่ไปเสี่ยง เพราะประโยชน์เพียงชั่วครู่ เป่าหนิงนางยิ้มอ่อนๆ แล้วตอบโต้ไปว่า แม่นางเกาเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว คุณหนูต่งย่อมมีแผนการ แต่พวกเราใช่จะไม่มีความต้องการ สำหรับตระกูลต่งสามารถถือโอกาสขยายการค้า ตระกูลหลี่ของเราก็ยืมโอกาสนี้ทำเรื่องดีๆให้ราษฎร ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย เหตุใดจะไม่ยินดีทำเล่า ใต้เท้าหลี่รีบพูดเข้าข้างเป่าหนิงว่า จิ้นจู่ทำได้ถูกต้องแล้ว เรื่องนี้ทำได้งดงามยิ่ง ทำให้เกาเหมียวหลงทำได้แค่เพียงต้องเก็บความขัดใจเอาไว้ภายใต้รอยยิ้มเท่านั้นเอง เมื่อวันงานมาถึงก็มีการแข่งเตะลูกหนังกัน หลี่เซียนลงแข่งด้วย ตัวเขาลงแข่งในสนามแต่ก็ไม่วายส่งสายตาหวานซึ้งมาให้เป่าหนิงเมียรัก ระหว่างพักก็แอบเขียนจดหมายให้เวยซูนำไปให้เป่าหนิงเพื่อสื่อสารโต้ตอบกันไปมาทำให้ซานหูแอบล้อว่าความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองนี้ช่างดีจริงๆ การหยอกล้อโดยการเขียนจดหมายตอบโต้กันไปมาระหว่างเป่าหนิงกับหลี่เซียน ถูกเจ้าเซียวมองด้วยความริษยา จนทำให้ต้องขอลงแข่งเตะลูกหนังด้วยเพื่อหมายจะเรียกร้องความสนใจจากเป่าหนิง แต่เป่าหนิงหาได้มองเขาอยู่ในสายตาไม่ สายตาของนางเฝ้ามองแต่ความเคลื่อนไหวและชัยชนะของหลี่เซียนสามีที่นางรักเท่านั้น เพียงผู้เดียว จึงทำให้เจ้าเซียวยิ่งขุ่นเคืองมากขึ้นส่วนทางด้านเกาเหมียวหลงที่นั่งอยู่ด้านข้าง นางก็แกล้งกระจายข่าวเรื่องราวของเป่าหนิง ที่เคยถูกยกให้แต่งงานกับเจ้าเซียวมาก่อน ที่จะถูกยกเลิก โดยพูดตั้งใจให้ฮูหยินจวงและบุตรีคุณหนูฟู่หลงฟัง แม้พวกเขาจะกระซิบกันเสียงเบา แต่ก็ทำให้เป่าหนิงและซานหูได้ยินความที่พวกนางพูดกัน ซานหูแอบกระซิบบอกเป่าหนิงว่าพี่สามีของฮูหยินจวงเป็นศิษย์เก่งของราชเลขาธิการวัง บรรดาฮูหยินและคุณหนูในปิ่งโจวไม่กล้าทำผิดใจง่ายๆ เป่าหนิงนางจึงต้องทนฟังฮูหยินจวงนินทานางซึ่งหน้าอยู่แบบนี้ แต่ตอนนั้นเองหลี่เซียนสามีของเป่าหนิงก็เดินเข้ามาหาฮูหยินจวง พูดด้วยเสียงอันดังว่าทั่วทั้งแคว้นมู่อันใครก็รู้ว่าเจียหนานจิ้นจู่เป็นแก้วตาดวงใจของไทฮองไทเฮา ข้อความที่ท่านพูดเมื่อคู่หากไปถึงพระกันของไทฮองไทเฮา เกรงว่าจะนำภัยมาสู่ตระกูลจวงกระมัง ฮูหยินจวงต่อไปนี้ข้าขอเตือนเจ้าว่าโปรดระวังวาจาและการกระทำหยุดกระจายเรื่องเท็จ งานนี้เกาเหมียวหลงนะคะได้รับชิ่งไปด้วยค่ะคอยปั้นเรื่องอยู่นะคะก็ต้องผิดหวังอีกตามเคยเมื่อนางไม่ได้ดังใจจึงนำความเรื่องที่เจ้าเสี่ยวให้ของรักแทนใจแก่เป่าหนิงไปบอกแก่ฮูหยินเหอเพื่อหวังจะให้ฮูหยินเหอออกหน้าจัดการกับนางฮูหยินเหอที่ชอบโวยวายอยู่แล้วพอถูกแรงยุจากเกาเหมียวหยกก็ตรงไปที่เรือนของเป่าหนิงต่อว่านางว่าแอบทำเรื่องไม่ดีกับตระกูลหลี่ทำให้ตระกูลหลี่อับอายขายหน้า เป่าหนิงถามไปว่านางทำเรื่องอะไร ฮูหยินเหอบอกว่านางกล้ารับของแทนใจจากชายอื่นหรือ เป่าหนิงนางก็ปฏิเสธและท้าให้ฮูหยินไปค้นเรือนของนางดูได้ ฮูหยินเหอจึงให้เกาเหมียวหลงและบ่าวไปค้นห้องของนางเมื่อเจอหยกที่เจ้าเซียวเคยนำมาให้และคาดคั้นคือหยกอันนั้นนะคะคาดคั้นให้เป่าหนิงมาค่ะซึ่งเป็นหยกที่เจ้าเซียวพกติดตัวตลอดถอดให้นางเพื่อเป็นของแทนใจใช่หรือไม่ อันนี้ก็คือฮูหยินถามนะคะ เป่าหนิงที่ลืมเรื่องนี้ไปแล้วสนิทก็นึกขึ้นมาได้ นางกำลังจะชี้แจง หลี่เซียนก็เดินเข้ามาพอดีถามว่าเกิดอะไรขึ้น ฮูหยินเหอรีบรายงานเขาตามที่นางรู้ทันที หลี่เซียนหันไปมองเป่าหนิงแล้วเดินเข้าไปหานาง แค่นางส่ายหัวปฏิเสธเขาก็บอกทุกคนไปว่าหยกชิ้นนี้ผู้สืบทอดจิงไห่โหให้เขาและเป่าหนิงไว้เป็นของขวัญแต่งงานเดิมทีเป่าหนิงจะไม่รับแต่เป็นข้าเองที่อยากได้ความเป็นสิริมงคลจึงรับเอาไว้แล้วตำหนิฮูหยินเหอว่าการที่ท่านกระทำเช่นนี้เป็นการลบหลู่จิ้นจู่ไม่แยกแยะถูกผิดเช่นนี้จิ้นจู่ไม่ได้เก็บมาใส่ใจถือว่านางใจกว้างหากจิ้นจู่ใช้อำนาจเอาผิดท่านต่อให้ท่านพ่อขอร้องก็ไร้ผลทำให้ฮูหยินเหอรีบพูดว่าเปล่าเปล่าเปล่าก็เพราะบ่าวไพร่พวกนั้นมันลือกันหลี่เซียนจึงถือโอกาสนี้เตือนนางว่าท่านแม่ตระกูลหลี่ของเราขึ้นเร็วจนคนนอกริษยาถ้าในครอบครัวเราไม่กลมเกลียวฟังเรื่องปั้นเป็นน้ำจากนอกบ้านก็จะทำให้แตกแยกกันได้ในเมื่อเรื่องนี้กระจ่างแล้วจึงขอให้อย่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองและขอตัวให้จิ้นจู่ได้พักผ่อนก่อนที่จะให้ชิงเคอส่งทุกคนออกไปแต่ก่อนที่ทุกคนจะออกไปเขาบอกทุกคนว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหากจิ้นจู่ไม่ได้อนุญาตใครก็ห้ามเข้ามาที่เรือนนี้แม้แต่ครึ่งก้าวทำให้ฮูหยินเหอและเกาเมียวหลงต้องล่าถอยออกไปเช่นเดิม คืนนั้นเป่าหนิงนางรู้ตัวว่าทำให้สามีหึงนางจึงเข้าไปทำเป็นเอาอกเอาใจหลี่เซียนแต่หลี่เซียนก็เอาแต่นั่งอ่านตำราโดยที่ไม่ยอมสนใจนางเลยจนกระทั่งเป่าหนิงนางยอมแพ้กำลังจะเดินออกไปจากห้องแต่นางก็เผลอไปเหยียบลูกแก้วที่หล่นอยู่ที่พื้นจนทำให้นางหงายหลังจะล้มหลี่เซียนก็รีบลุกขึ้นมารับนางเอาไว้ทันแล้วก็พาเป่าหนิงมานั่งอยู่ข้างๆเขานางก็ถามเขาว่ายังโกรธอยู่เหรอเรื่องหยกเนี้ยเจ้าเซียวให้นางมาโดยที่นางไม่คิดจะรับแต่มันก็มีเหตุการณ์ให้ต้องรับเอาไว้คิดว่าจะหาทางคืนให้เขาในภายหลังแต่ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทจึงไม่ได้นำไปคืนเป่าหนิงมองหน้าเขาที่ยังนิ่งเงียบนางบอกว่าข้าบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดอะไรกับเขาเลยนะหลี่เซียนก็บอกว่าข้าเชื่อนางก็ถามต่อว่าเช่นนั้นท่านยังโกรธอีกเขาตอบว่าข้าโกรธโกรธที่เจ้าไม่บอกข้าแต่เนิ่นๆเป่าหนิงนางทำหน้างอนเขาแล้วเอ่ยว่าก็มันไม่ใช่ของสำคัญสักหน่อยแล้วข้าก็ลืมไปแล้วด้วยจึงไม่ได้บอกเขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่งเช่นเดิมว่าลืมไปเลยเหรอพูดเสร็จก็ทิ้งตำราในมือลงบนโต๊ะหันมาใช้คำพูดเช่นเดิมกับนางว่านี่ลืมได้ดีเชียวนะ เป่าหนิงนางหันมายิ้มให้เขาถามว่าไม่โกรธแล้วเหรอ เขาใช้มือเคาะที่จมูกของนางแล้วบอกว่าโกรธสิข้าโกรธตัวเองที่ปกป้องเจ้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรทำให้เจ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็คว้าเป่าหนิงเข้ามากอดเอาไว้เป่าหนิงนางก็บอกว่าขอแค่ให้ท่านเชื่อข้าก็พอแล้วโอ้โหหวานมากค่ะ ต่อนะคะ ภาพตัดมาที่แคว้นหยงชิงตอนนี้อู่ม่านเป็นคนสนิทขององค์ชายเลวนะคะองค์ชายใหญ่ชิงไทนั่นเองนำหนังสือบางอย่างมาให้องค์ชายชิงไทเมื่อชิงไทดูเสร็จก็บอกว่าให้เตรียมคนให้พร้อมอีก3วันพร้อมทำศึก อู่ม่านก็ถามว่าฝ่าบาททรงเสนอเรื่องสันติสุขมาเสมอทั้งกำลังจะลงนามในพันธสัญญากับแคว้นมู่อันด้วยถ้าเราทำเช่นนี้ท่านไม่กลัวหรอกหรือชิงไทก็บอกว่าตอนนี้พระองค์ก็ประชวรหนักจะจัดการข้าได้ที่ไหนกันแล้วสัญญาสงบศึกเป็นเรื่องของท่านพ่อเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยครั้งนี้ข้าจะนำความอัปยศที่หลี่เซียนให้ข้าคืนกลับไปทั้งต้นทั้งดอก ภาพตัดมาที่จวนตระกูลหลี่ตอนนี้กำลังเกิดเรื่องชิงเคอเข้ามารายงานเป่าหนิงว่าด้านนอกลือกันว่าเราขโมยรายงานทหารของนายท่านเป่าหนิงพูดออกไปว่าสิ่งที่ไม่ควรมาสุดท้ายก็มาแล้วเหมือนกับว่าเป่าหนิงนางก็คาดคิดไว้แล้วเช่นกันว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์เช่นนี้แน่ๆในโถงของตระกูลหลี่ใต้เท้าหลี่กำลังคาดคั้นบ่าวทุกคนให้รับสารภาพว่าใครเป็นคนขโมยรายงานทางการทหารของเขาไม่เช่นนั้นจะส่งไปเข้าคุกให้หมด เกาเหมียวหลงเสแสร้งทำเป็นพูดดีว่าบ่าวทั้งหลายอยู่กันมานานก็ไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นแม้หากพวกเขาจะคิดขโมยก็คงจะเป็นพวกเงินทองหรือเครื่องหยกคงไม่ขโมยตัวหนังสือที่อ่านไม่ออกเพียงไม่กี่ตัวหรอกบ่าวคนนั้นก็รีบกล่าวว่าคุณหนูเกาพูดถูกแล้วขอรับใต้เท้าหลายปีมานี้พวกเขาก็ปฏิบัติใต้เท้าจะกล้าทำเรื่องหักหลังผู้เป็นนายได้อย่างไรขอให้ใต้เท้าช่วยสืบให้ชัดเจนก่อน เก่าเหมียวหลงก็ยังคงเสแสร้งต่อไปถามว่าเอ๊ะไม่กี่วันมานี้มีคนนอกเข้าออกจวนเราหรือไม่นะบ่าวไพร่พวกนั้นจึงรายงานว่าไม่มีแต่ 2-3 วันก่อนนี้เป็นงานกำเนิดเจ้าผืนดินจิ้นจู่ปรากฏตัวในห้องตำราบ่อยครั้งสาวใช้ของเกาเหมียวหลงก็แซงพูดจาพล่อยๆออกมาว่าเหตุใดพอจิ้นจู่แต่งเข้ามารายงานทหารจึงหายไป เกาเหมียวหลงจึงทำทีพูดเสริมด้วยน้ำเสียงอ่อนๆหมายจะเป่าหูใต้เท้าหลี่ต่อ ท่านลุง เมืองปิ่งโจวเนี่ยคือกองหน้าในการต่อต้านแคว้นหยงชิง จินจู่อย่างไรก็เป็นคนของราชวงศ์ ฝ่าบาทก็ส่งขี้ระแวง หากส่งผู้ที่สนิทชิดเชื้อมาตรวจสอบดูขุนนาง แต่ละฝ่ายโดยเฉพาะการจัดกำลังทหาร ก็มิอาจจะทราบได้ดังนั้นเป่าหนิงนะคะ นางเดินเข้ามาในห้องโถง นางก็บอกเกาเหมียวหลงว่าคำพูดบางอย่างเนี่ย ทางที่ดีควรไตร่ตรองสักนิดค่อยตัดสินใจว่าจะพูดหรือไม่ เกาเหมียวหลงทำเป็นยิ้มเก้อเก้อถามนางว่าจิ้นจู่ท่านมาได้อย่างไร เป่าหนิงตอบไปว่าหากข้ายังไม่มาอีก เกรงว่าคงถูกยัดเยียดให้เป็นโจรไปแล้ว เกาเหมียวหลงทำสีหน้าอ่อนลงแล้วแก้ตัวว่าข้าเองไม่ได้อยากจะโทษท่าน เพียงแต่จดหมายราชการบนโต๊ะทำงานท่านลุงหลี่หายไป อย่างไม่รู้ที่มาที่ไป ล้วนแต่เป็นเอกสารลับเฉพาะ หากตกอยู่ในมือของศัตรู คงจะก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ ข้าเพียงคิดว่าไม่กี่วันมานี้ ท่านเข้าไปในห้องตำราของท่านลุง ฉะนั้นจึงมีความคิดเช่นนั้น ท่านอย่าคิดมากเด็ดขาดเลยนะจิ้นจู เป่าหนิงมองเกาเหมียวหลงอย่างเอื้อมระอา ที่เห็นนางแก้ตัวน้ำขุ่นๆนะคะ แถวบ้านเราเรียกว่าแถค่ะ นางแถนะคะ เกาเหมียวหลง นี้ต่อนะคะ นี้ นางเอกของพวกเราค่ะ เป่าหนิงก็หันไปถามใต้เท้าหลี่ว่า ท่านพ่อ ท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ใต้เท้าหลี่ก็บอกว่ามีหนอนบ่อนไส้ในจวน จำเป็นต้องตรวจสอบอย่างเคร่งครัดเป่าหนิงพยักหน้าตอบว่าพูดถึงหนอนบ่อนไส้ควรพูดถึงอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง แล้วจริงๆ ท่านพ่อท่านจะเสียเวลาสักนิดหน่อยเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ในจวนช่วงนี้หรือไม่ ใต้เท้าหลี่ถามนางว่าเจ้าพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร นี้จิ้นจู่ของพวกเราก็บอกไปว่าท่านพ่อเคยคิดหรือไม่ว่าสิ่งที่พวกท่านคุยในห้องตำราเมื่อคู่ คนยังไม่ไปไหน เรื่องก็ส่งเข้าหูข้าแล้ว ใต้เท้าหลี่ทำท่าครุ่นคิดตามที่นางบอก หลังจากนั้นเป่าหนิงก็ให้ชิงเคอเรียกบ่าวทุกคนมาให้พร้อมกัน ชิงเคอเรียกบ่าวคนหนึ่งแล้วชี้แจงรายละเอียดการกระทำของเขาทุกอย่างในช่วงไม่กี่วันมานี้ และยังเคยลอบเข้าไปที่เรือนใหญ่เพื่อมาหาสาวใช้คนหนึ่งอีกด้วย เป่าหนิงนางบอกว่าที่นางทำเช่นนี้ เพราะอยากให้ท่านพ่อเห็นว่าจวนก็ต้องมีกฎของจวน ทุกคนต้องมีหน้าที่รับผิดชอบของตน สาวใช้มีหน้าที่ปัดกวาด คนครัวมีหน้าที่อยู่ในครัว ล้วนต้องรักษากฎในจวนอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่างห้องตำราของท่านพ่อ มีของสูญหาย ขอเพียงเป็นคนรับใช้ในจวน ผู้ใดก็สามารถเข้าไปได้ตามอำเภอใจ เช่นนั้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นจึงเอาผิดใครไม่ได้ ดังนั้นตั้งแต่แรกเริ่มควรตั้งกฎไว้ตรงนั้น เมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็เรียกหาผู้ที่ดูแลได้ถูก ผู้ดูแลนี้หากตระหนักถึงความรับผิดชอบของตน เช่นนั้นต้องดูแลให้ลูกน้องเชื่อฟังทำตามได้เป็นธรรมดา แล้วบอกว่าท่านแม่ไว้วางใจให้คุณหนูเกาดูแลเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่ข้าจะเข้ามาอยู่ เรื่องราวเล็กใหญ่ล้วนเป็นคุณหนูเกาที่ดูแล คนใช้ทั่วไปล้วนคุณหนูเกาจัดการ แต่บัดนี้ในจวนไร้ระเบียบ ลำดับสับสนอลหม่าน ผู้ใดก็สามารถเข้าออกหน้าประตูของเจ้านายได้ตามอำเภอใจ ข้าอยากถามว่าปัญหานี้คุณหนูเกาคิดเห็นอย่างไร เกาเหมียวหลงเหวอไปเลยค่ะ อุ๊ย ความผิดของข้าเหรอนะคะ เกาเหมียวหลงก็ได้แต่ตอบว่าก่อนที่จิ้นจู่จะเข้ามาอยู่เนี่ยการหุงหาไม่เคยเกิดความผิดพลาดมาก่อน นายท่านกับฮูหยินก็ให้ความสำคัญกับข้า ฉะนั้นจึงมอบอำนาจดูแลเรื่องในจวนแก่ข้า จินจู่หมายความว่าอย่างไร ท่านกำลังจะตำหนิข้าหรือ เช่นนั้นก็หมายความว่ากำลังตำหนินายท่านกับฮูหยินเช่นกัน แน่ โอ้โห นางคนนี้นะคะ ชิ่งไปอีกแล้วค่ะ นี่เป่าหนิงนะคะ นางก็เลยยิ้มให้อย่างรู้ทันและพูดขึ้นว่า คุณหนูเกาน่ะไม่จำเป็นต้องใช้อุบายอันใดกับข้าหรอก ท่านพ่อท่านแม่เชื่อใจเจ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าการบกพร่องในหน้าที่ของเจ้า จะสามารถพูดถึงเพียงสั้นๆแล้วผ่านไปได้ แน่นอนว่าซักไซ้ผิดถูกในตอนนี้ไม่สู้จัดการปัญหาให้ได้ก่อน ท่านเองก็รู้จดหมายของทางราชการหายไป ไม่เหมาะจะเปิดเผย ไม่ควรแจ้งทางการ หากหน่วยราชการสืบสวนเรื่องราวถึงตอนนั้น ทั้งหมดก็จะเป็นความบกพร่องในหน้าที่ของท่านพ่อเหอหูหยินได้ยินดังนั้นจึงตกใจว่า อุ๊ย ร้ายแรงอย่างนั้นเชียวหรือ แล้วก็รีบสั่งบ่าวไพร่ให้ปิดปากให้เงียบสนิท ถ้าใครแพร่งพรายข้าจะไล่พวกเจ้าออกไปทั้งครอบครัวเสีย ใต้เท้าหลี่หันมาตำหนิฮูหยินว่า เจ้าก็ว่าคนอื่นให้มันน้อยๆหน่อย จดหมายของทางการของข้าหายในจวน เนี่ยเจ้าเป็นคนดูแลในบ้าน ดูแลอย่างไรกันเหอฮูหยินก็เถียงว่าท่านจะมาตำหนิข้าได้อย่างไร ท่านเป็นคนพูดเองว่าเหมียวหลงอ่านหนังสือมาก ให้เหมียวหลงดูเพราะเหมียวหลงเฉลียวฉลาด ทุกอย่างให้นางดูแล แล้วทำไมตอนนี้พอเกิดเรื่องจิ้นจู่บอกจะเสียตำแหน่งขุนนาง แล้วก็คิดจะมาหาความรับผิดชอบจากข้าอย่างนั้นหรือ เป่าหนิงเห็นว่าท่านพ่อท่านแม่เริ่มจะมีปากเสียงกันแล้ว จึงรีบลุกขึ้นห้ามว่า ท่านพ่อท่านแม่อย่าใจร้อนนัก หากท่านไว้ใจข้าขอเวลาข้า3 วัน แล้วข้าจะสืบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่างเอง ใต้เท้าหลี่พยักหน้ารับคำตามที่เป่าหนิงเสนอ เมื่อเวลาล่วงผ่านมาจนครบกำหนด3วัน เป่าหนิงให้คนไปจับกุมตัวแม่นมเถียน ตอนนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่คุณหนูใหญ่ตงจือกลับมาที่บ้านตระกูลหลี่พอดี เมื่อนางที่เห็นแม่นมเถียนโดนรังแก บวกกับคำยุแยงของเกาเหมียวหลง จึงต่อว่าพี่สะใภ้ที่เพิ่งได้พบกันครั้งแรกว่า พี่สะใภ้เป็นจิ้นจู่ที่สูงศักดิ์ยังใช้ตำแหน่งรังแกคนเป็นผักปลาจิ้นจู่แอบยิ้มอย่างรู้ทันเล่ห์กลของเกาเหมียวหลง รีบห้ามตรงๆไว้ก่อน บอกว่าอย่ารีบร้อนตัดสินนักสิ รอให้ความจริงกระจ่างค่อยตำหนินางก็ไม่สาย เป่าหนิงพาทุกคนมาที่ห้องโถง นางบอกใต้เท้าหลี่ว่า ท่านพ่อ เรื่องที่ท่านไหว้วานให้ข้าสืบหา หนังสือราชการที่ถูกขโมย บัดนี้ความจริงชัดแล้วว่าแม่นมเถียนเป็นผู้ที่น่าสงสัยที่สุด แต่แม่นมเถียนก็ร้องไห้ เศร้าโศกทำต่อหน้าทุกคนว่าเศร้าโศกมากๆนะคะ กล่าวหาว่าจิ้นจู่ใส่ร้ายนางใต้เท้าหลี่พูดขึ้นว่าแม่นมเถียนอยู่รับใช้จวนข้ามาหลายปี เข้านอกออกในได้ตลอด จะขโมยหนังสือแค่ไม่กี่ตัวไปทำไม เป่าหนิงนางจึงใช้ให้ชิงเคอนำตั๋วเงินจำนวนมาก มาให้ใต้เท้าหลี่ดู พอเขาเห็นจึงถามว่าโรงพนันอย่างนั้นหรือ เป่าหนิงนางบอกว่าแม่นมเถียนผู้นี้ติดการหนี้การพนัน นางในฐานะคนใช้คนหนึ่งเป็นแม่นมเงินเดือนเดือนละแค่5ตำลึง ท่านพ่อดูต้นขั้วในมือของท่านสิ มีทั้ง50ตำลึง 100ตำลึงทั้งนั้น แล้วนางก็หันไปถามแม่นมว่าเอาเงินเหล่านี้มาจากไหนหรือ นางบอกว่าถึงเวลาผลัดเวรพักผ่อนบ่าวก็แค่ออกไปเดิมพันเล็กๆน้อยๆ สักตาสองตาจริง จิ้นจู่จะมายัดเยียดข้อหาขโมยให้ข้า เพราะข้ามือขึ้นชนะได้เงินไม่ได้นะเจ้าคะ เป่าหนิงนางก็พูดต่อว่าแม่นมเถียน ท่านไม่รู้อักษรคำนวณไม่เป็นก็อย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยเลย นักพนันที่เล่นพนันมาเป็นปี ไม่อาจจะถอนตัวอย่างสมบูรณ์จากสถานที่อย่างโรงพนันได้ท่านเป็นสตรีรับใช้ในเรือน อาศัยเพียงช่วงอาบน้ำพักผ่อน เดิมพันตาสองตาก็สามารถทำเงินได้มากขนาดนี้ ท่านไม่กินไม่ดื่มทั้งชีวิต ก็เก็บรวบรวมเงินเท่านี้ไม่ได้ ท่านพูดความจริงจะดีกว่า หรือจะให้ข้าพูด แม่นมเถียนพยายามหันไปขอความช่วยเหลือจากเกาเหมียวหลง แต่เหอฮูหยินก็เอ่ยปากช่วยนางว่าแม่นมเถียนอาจจะมือขึ้น เดิมพันร้อยตาชนะร้อยตา แค่ตั๋วเงินไม่กี่ใบก็ตัดสินว่านางเป็นโจรขโมยของ ก็ออกจะทึกทักเกินไปหน่อย อีกอย่างนางก็เป็นแม่นมของตรงๆ อายุมากขนาดนี้ หากแพร่งพรายออกไป ก็จะมีคนว่าได้ว่าตระกูลหลี่ไม่สนใจความรู้สึกผู้ใด ไตร่ตรองเพื่อชื่อเสียงของจิ้นจู่แล้ว เรื่องนี้นางขอจัดการเองจะดีกว่า แต่เป่าหนิงนางก็ไม่ยอมให้คนผิดลอยนวลไปได้ นางตอบเหอฮูหยินไปว่า ท่านแม่ เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงอนาคตท่านพ่อและตระกูลหลี่ ท่านจะห่วงเรื่องเล็กน้อยจนเสียเรื่องใหญ่อย่างนั้นหรือ เหอฮูหยินได้ยินดังนั้นก็จึงเถียงไม่ออก ต้องยอมนั่งลงแต่โดยดีใต้เท้าหลี่ถามเป่าหนิงว่า ท่านมั่นใจว่าแม่เฒ่าเถียนผู้นี้คือโจร ขโมย ท่านมีหลักฐานแน่ชัดหรือไม่ เป่าหนิงจึงสั่งให้เสี่ยวม่านนำคนคนหนึ่งออกมานะคะ แล้วก็ตัดจบในตอนที่ 14 ในตอนนี้เองค่ะ โอ้โห ตายแล้วมันเป็นการโกงแบบชาวบ้านมากเลยนะคะ มีความแบบเขาเรียกอะไรดีอะสตรอเบอรี่อะค่ะ <laughs> นางเกาเหมียวหลงเนาะตายละตายละเปลือกทุเรียนต้องมาแล้วนะคะ ทุกคนต้องเตรียมเปลือกทุเรียน เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ 15 นะคะกำลังสนุกเลยค่ะตำนานเจียหนานค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ